ครับ สวัสดีครับ สวัสดี นี่ มาเอาตรงนี้ นี่ ครับ วันนี้เราจะไปตกปลากันนะครับ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เราจะใช้ไส้เดือน เอาดินใส่ก่อนลูกนะครับ ต้องมาหาขุดไส้เดือนก่อนนะครับ วันนี้เราจะไปเล่นปลาน้ำจืดกันนะครับ โอ้ย เฮ้ย ไส้เดือนหรืองูวะ ขุดเดินหน้าไป ครับ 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 มื้อนี้เฮาสิใส่เหยื่อไส้เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับ นี่ครับ ปลา เฮามาหาไส้เดือน ช่วงนี้หลายหนึ่ง มีระวังเด้อ
เออ จิ้งเหลน
เอาดินใส่อีก เออ กรอบใส่ไป ครับ มาหาเหยื่อไส้เดือนครับ ไปตกปลาในคลองธรรมชาติ กระจาย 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 เปลี่ยนแนวครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะไป โอ้ย ไส้เดือน เฮ้ย เอามา มา โอ้ย ครับ นี่ เล่น เปลี่ยน เอาขุดตรงนี้ นี่ มันหลุดหรือเปล่า นี่ ช่วงนี้ไส้เดือนเยอะครับ ฝนตก หน้าฝน หยิบเอา หยิบเอา โอ้ย ตัว ที่ประเทศจีนเขาเอาไปทำยาแพงนะ ไอ้เนี่ย ไส้เดือนน่ะ ขุดไป ขุดไป โอ้ย ขุดดีๆ อย่าสับตัวมัน พอ เอาต้นกระถินออก วางป๊าด ดูไส้เดือนครับ อุ้ย ดู ดู ไปตกปลาเราต้องเตรียมเหยื่อให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ โอ้โห ปัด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  เอามานี่สิ เราจะไปตกปลาบ่อธรรมชาติ เป็นห้วยหนองคลองบึงอะ แต่ตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิไปฮอดไสนะครับ ขุดเหยื่อกันครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ได้เหยื่อพอแล้ว ไปกันเลยครับ เราไปตกปลา เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ห้วยหนองคลองบึงเลยพี่น้องเด้อ ไปกันเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็มาฮอดสถานที่ที่เขาสิตกแล้วครับ เป็นป่า ตัวนี้ก็เป็นคลองครับ คลองธรรมชาติ เดินทางมาด้วยสามล้อเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่หัวปวก หัวปวกเข้ามาน้ำครับ เดี๋ยวมาตีมาวัดทะเลาะนะ ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป็นคลองธรรมชาติ ผักบุ้งกะหลาย มันยามเมื่อจังสิเก็บครับ หว่านลงไปแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ พี่น้อง รังนกกระจอก ธรรมชาติครับ ไปบ่ได้ครับ หนามหก ครับ บรรยากาศริมคลอง เดินไปนี่ครับ ปลามากินตอนเย็นครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูผลงานกันก่อน ปลา ปลานิล ปลาแขยง ก็นี่ครับ นี่ บรรยากาศ นี่ ที่อยู่ครับ นี่ ตัดต้นไม้มาพิงเอา แล้วเราก็จะทำการเก็บแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ บรรยากาศเมื่อกลางวันก็มาแอบตรงนี้ครับ มันร้อนเนาะ ไม่ได้ถ่าย บรรยากาศใต้ร่มไม้เนาะ วันแล้วก็ไปยันนู่นครับ ถึงตรงนู้น ไป เดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับบ้าน เอาแล้วครับ ได้กิน เอาแล้ว บรรยากาศเนาะ ดู โอ้ ได้ฮอดปลาหมอ ปลาหมอก็มีครับ ชิงหลิว ครับ พอแล้ว เหนื่อยแล้ว ร้อน กลับบ้านแล้วครับ ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จากทะเลหาปลา นี่มั่ง โอ้ นี่ ของดีครับ ของดี เดี๋ยวเราก็จะเก็บนี่ผักขม นี่สิ่งที่ต้องการนะครับ ได้ทั้งปลา ได้ทั้งผักเนาะ ผักขม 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 เก็บไปลวกครับ ผัดน้ำมัน โอ้ย สุดยอดเลยนี่ อ๋อ ติโท เหลือไปเอาออกทีหลัง ไปเลย ไปครับ ผักก็ได้ ปลาก็ได้เนาะ ได้ผักไปลวกแล้ว ไปครับ มา คลิปนี้ก็สบายๆ นะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เล่นแต่ทะเลแล้วมาเล่นปลาน้ำจืดมั่ง ครับผม กะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายครับ ก็ได้พออยู่พอกินนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมมานำกันนะครับ ช่วงเว็นบ่ได้ถ่ายครับผม ฮ้อนแดดครับ บ่อยากจับฮอดกล้องครับ ฮ้อนแดด รอสรุปผลให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ EP ต่อไปนะครับ เราจะลงทะเลหรือว่าเราจะมาตกปลาบนฝั่ง เดี๋ยวรอมาติดตามกันครับ นี่ครับ บุป่ามาเลย เดี๋ยวไปลุ้นกัน เดี๋ยวถ้ารอชมเบิ่ง EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนำ นี่เอาใส่ๆ วะ ปลาใส่กระชัง เอาใส่กระชังครับ เดี๋ยวเฮาเก็บผักมัน ผักขมไปไว้ถ้าไปลวกเนาะ อันนี้ก็เครื่องอยู่เครื่องกินเฮา มีกระป๋อง ไส้เดือนครับ ไส้เดือน เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ปลาอยู่บ้านครับ ผักบุ้งเฮาสิเอาไปใส่บ่อปูอยู่บ้านนะครับ ได้ฮอดต้นกะเพรา ไปพี่น้อง เฮาสิเดินทางเมือบ้านแล้วครับ ครับ นี่ก็ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้เฮา ผลงานปลาตกปลาชายคลองนะครับ ตกปลาคลองธรรมชาตินี่ครับ นี่ปลานิลไซส์สวยๆ ครับ ปลาขยงตัวใหญ่ๆ ปลาหมออีกนะครับ บรรยากาศนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเอารถออกจากป่าก่อน